เรียนรู้เรื่องคนใกล้ตัวเพราะครอบครัวสำคัญที่สุด Read for Family.
สวัสดีค่ะ Read for Family ในวันนี้นะคะ มีเจจะมาแบ่งปัน ห้า ทริคในการเขียนแผนโฮมสคูลค่ะ ชื่อทางการก็คือ แผนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยครอบครัวนะคะ ต้องขอบอกก่อนว่าการทำโฮมสคูลเป็นสิทธิตามกฎหมาย ที่เราสามารถเลือกจัดการศึกษาให้กับลูกได้ค่ะไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะเขียนแผนไม่ผ่าน แต่มีเจจะมาแชร์ ห้า ทริคที่ช่วยให้การเขียนแผนเข้าเป้า ตอบโจทย์ทั้งตัวเราและครบถ้วนตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ ซึ่งสรุปจากประสบการณ์ออกมาเป็น ห้า ทอด้วยกันค่ะ ทอแรก Tailor Made ถือเป็นจุดเด่นของโฮมสคูลเลยก็ว่าได้นะคะ ที่เราสามารถออกแบบการเรียนรู้ตามตัวผู้เรียน เหมือนการวัดไซส์ตัดสูทไม่ใช่ซื้อเสื้อสำเร็จรูปมาใส่ ทริคแรกในการเขียนก็คือ ต้องรู้จักลักษณะหรือเอกลักษณ์ของลูกค่ะ บุคลิกเป็นยังไง ชอบอะไร ไม่ชอบอะไร สนใจด้านไหน งานอดิเรกคืออะไร กิจกรรมที่ชอบทำบ่อยๆ ทำบ้าง นานๆทำที หรือวางแผนว่าจะทำ สิ่งเหล่านี้เป็นข้อมูลที่สำคัญในการวางแนวทางและจัดกลุ่มประสบการณ์ค่ะ ทอที่สอง ทำได้จริง รู้ไหมคะว่าแผนการศึกษาที่เราเขียนจะย้อนกลับมาบังคับใช้กับตัวเราเองที่เป็นผู้จัดการศึกษา และนำมาประเมินผลลูกทุกปีจนจบช่วงชั้น อย่างลูกมิเจปสอง เขียนแค่ครั้งเดียวใช้ยาวไปจนถึงปหกค่ะ เพราะฉะนั้นต้องอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงนะคะ อย่าแค่เขียนให้พอผ่าน บางคนมุ่งกีฬาแต่เขียนแผนวิชาการแปดสาระ หรืออะไรที่ไม่แน่ว่าจะทำได้ก็ไม่จำเป็นต้องลงรายละเอียดมัดตัวค่ะ ทำไม่ได้จะกลายเป็นภาระ เวลาประเมินก็ลำบาก สำหรับมิเจ คำว่าบ้านหรือโฮม สื่อถึงสถานที่ที่มีความรักความอบอุ่น ทำโฮมสคูลแล้วก็ควรจะมีความสุขขึ้นนะคะ ทอที่สาม ทุกสาระ ในพรบพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติมาตราที่ ยี่สิบสาม กำหนดสาระการเรียนรู้ที่เราต้องเขียนให้ครบถ้วนครอบคลุมเพื่อให้เทียบเคียงกับ แปด สาระในหลักสูตรแกนกลาง ประกอบด้วย keyword ดังต่อไปนี้ ยกตัวอย่างเช่น ตนเอง ครอบครัว การดำรงชีวิตที่มีความสุข ชุมชน สังคม ประวัติศาสตร์ ประเพณี วัฒนธรรม ภูมิปัญญาไทย ศาสนา สิ่งแวดล้อม วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี คอมพิวเตอร์ ชาติ ประชาธิปไตย สังคมโลก ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาที่สาม ศิลปะ และคณิตศาสตร์เป็นต้นนะคะ เวลาเขียนก็ต้องคำนึงถึงหัวข้อเหล่านี้ค่ะ ไม่อย่างนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะส่งกลับมาให้ปรับแก้ ข้อที่สี่ ที่ปรึกษา จะคิดเองเขียนเองก็ได้ แต่มีเจว่ามีที่ปรึกษาจะง่ายกว่าค่ะ อย่างมีเจเนี่ยที่ปรึกษาก็ช่วยปรับ สี่ห้ารอบ ตอนแรกมีเจเสนอว่าควรจะแบ่งกลุ่มประสบการณ์ยังไง ตั้งชื่อกลุ่มว่าอะไร ที่ปรึกษาก็ช่วยขัดเกลานะคะ หลังจากนั้นก็ลงรายละเอียดในมาตราที่ ยี่สิบสาม พอสุดท้ายเนี่ยก็จะตรวจภาพรวมจุกจิกอีกสองรอบค่ะ ถ้าที่ปรึกษาตรวจแล้วนะคะ ก็มีโอกาสผ่านสูงไม่ต้องแก้เยอะค่ะ และอีกในหนึ่งเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ทำงานร่วมกับเรา ก็เหมือนที่ปรึกษาคนหนึ่งเช่นกัน ไม่ต้องกังวลค่ะ และทอที่ห้าสุดท้ายคือทิศทาง แผนที่เราเขียนสอดคล้องกับทิศทางในอนาคตของลูกมากแค่ไหน ซึ่งเราก็จะต้องรู้ว่าโตขึ้นลูกเราจะเรียนต่อชั้นไหน ที่ไหนอยากทำอะไร วุฒิการศึกษาที่มีจะเอาไปใช้ต่อได้หรือเปล่า ให้คิดย้อนกลับจากผลลัพธ์มาสู่ปัจจุบันค่ะ ก็หวังว่า ห้า ทริคที่มีเจให้ ไม่ว่าจะเป็น Tailor Made ทำได้จริง ทุกสาระที่ปรึกษาและทิศทาง จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับ Read for Family มี้เจชวนฟัง สวัสดีค่ะ
เรียนรู้เรื่องคนใกล้ตัวเพราะครอบครัวสำคัญที่สุด Read for Family.
Read for Family มี้เจชวนฟัง